สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้ผมหุยไหแตกนะครับ ได้มีเวลามีโอกาสกลับมาที่บ้านเกิดนะครับ ที่ร้อยเอ็ดปทุมรัฐ ก็จะมาอัปเดต ทุ่งนากินูนฟาร์มนะครับ ก็ จะมาอัปเดตไก่ป่านะครับ ไก่ป่า จะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าทุ่งนากินูนฟาร์มที่บ้านเกิดผมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ไก่ป่าครับผม ไก่ป่าก็มี พัน เขาเรียกอะไร ไก่ป่า100ก็มี50ก็มีนะครับ มีเยอะแยะนะครับ วันนี้วันที่13ก็ฝนตก บรรยากาศที่ทุ่งนาอยากจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตรงนี้ก็น้องชายผมดูอยู่ครับ ผมดูแลอยู่ครับ ก็มีไก่ป่านะครับ ก็มี จะมีอัปเดตให้นะครับสวนกล้วยครับ ตรงนี้สวนกล้วย สวนกล้วยครับ ก็จะมีวัวด้วยนะครับ มีวัวเลี้ยงวัว วัวสวยๆครับ ที่ ทุ่งนาจีนูนฟาร์มนะครับ นี่วัวงามครับ วัวสวย มีหลายตัวครับผมมี4ตัวครับ4ตัวไม่ ฝั่งนู้นอีกครับ ครับ มีคนเลี้ยงด้วย เจ้าของทุ่งนาเฝ้าดูเลยนะครับ ยืนอยู่หลบเสาอยู่นะครับ ตรงนู้นนะครับ ก็เดิน ดูวัว เลี้ยงวัวครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน ที่เลี้ยงวัวไม่มี ก็เอาฟางมาให้กินนะครับ มีอยู่4ตัวครับวัว มีคนเลี้ยงวัวด้วยครับ ยืนหลบเสาอยู่ อัปเดตแบบเรียลไทม์เลยครับ นี่ข้างหน้าข้างตรงนี้ก็เป็นบ่อปลาครับ บ่อปลาดุก วัวสวยครับ วัวงาม ตัวเมียด้วยเพศเมีย เป็นไงครับ วัวงามวัวสวยครับ สีแดงด้วยครับ พิมพ์นิยม เป็นไงครับเพื่อนๆ ใครที่ชอบวัว โง่เฮงเป็นไงครับ ผ่านไหมครับ พิมพ์ผ่านไหมครับ ครับ ข้างๆก็เป็นบ่อน้ำครับ บ่อปลาเลี้ยงปลาดุกครับ บรรยากาศทุ่งนากินูนฟาร์มครับ ข้างบนนี้ก็เป็นที่พัก พักในน้ำเลยครับ พัก บนน้ำเลยครับ ที่พัก กระท่อมน้อย กินูนฟาร์ม ครับจะมาให้มาดูไก่ป่าครับมีไก่ป่ามีหมูป่าด้วยนะครับที่นี่ เอาโยนข้าวไปครับ นี่ลูกชาย ทุ่งนาจีนูนฟาร์ม หลานชายครับหลานชาย มีสวยๆครับสำหรับไก่ป่านี่เปิดราคาด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ ติดต่อนะครับ ใครที่จะเอาไปต่อเอาไปเลี้ยง ขันแข่งขันสวยงามเลี้ยงสวยงาม จริงๆมีเยอะครับตอนนี้หลบไปอยู่ ฝนตกด้วยครับหลบเข้าไปอยู่ในกอไผ่ก็มีครับ <coughs> ไก่ป่าสวยๆครับ ปกติมีเป็นร้อยครับ โดนหมากัด โดน วัยรุ่นแถวนี้เอาไปแก้มเหล้าก็มี เราก็ไม่ว่ากันครับเราปล่อยเลี้ยงธรรมชาติ จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบ ไก่ป่านะครับ ติดต่อได้ครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะครับผม พิกัดอยู่ที่ ปทุมรัฐ101ครับ ก็ยังไงอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม พอดีมาเที่ยวบ้าน กลับมาดูพ่อครับพ่อไม่สบาย ยังไงฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ